สวัสดีครับผม หาเบิ่ง สวนถั่วครับ พาไป หาเพิ่นกันเลย ครับผม ก็ทางผ่านเนาะครับ ก็มาแวะจักหน่อย ครับผม มาสอบถาม เป็นจั่งใดครับ อันทางนาหว้านี่ครับกำไรดีบ่ครับ ถั่ว
แล้วแต่
อ๋อ ปลูกคุปีบ่ครับ
เพิ่นปลูกทุกปี
ปลูกคุปีเนาะ
แม่นของข่อยของเอื้อยของเก็บให้เพิ่น
ครับ จักไร่ครับผม
จักแล้วบ่รู้นำเพิ่นคือกัน
ประมาณ
นี่แหละเรื่องนี่แหละ
ทางเวิงเนาะกับฝั่งทางพุ้นเนาะ ส่ำกันเนาะ โอ้ เอาไปขายใช่ครับ
ส่งตลาดศรีสงคราม
อ๋อ
มันมีคนส่งให้อยู่
ปีหนึ่งนี่เราได้จักเท่าไหร่ ปีกายนี่ก็เฮ็ดออก
มันก็ได้อยู่
โอ้โห
บ่รู้เด้
ตกจักบาท
มันแล้วแต่บ่รู้
อ้าว เพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นฟังบ่จักหมื่นสอง
แล้ว เฮ็ดให้เพิ่นซื่อ
อันมื้อนี้เด้สันเท่าใดนี่
อันนี้บ่ ก็สิประมาณ 1,000 กว่าบาท
1,000 กว่าบาทเนาะ
ประมาณ
โอ้ 1,200 กำไรแล้ว
1,300 นี่แหละ
เก็บคู่มื้อก็วันละพันเนาะ
เว้นมื้อ
อ๋อ
มื้ออื่นก็เว้น
ก็ดีครับ
เก็บ
ตกมื้อละ 500 ก็ได้ยังดี
เออ ก็ประมาณนั้นแหละ
กำไร ที่เหลือก็พอได้เล่นเลข
เออ
<laughs> เล่นเลขเล่นหยังเนาะ เออ ที่แล้วหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่แล้ว ก็คู่หนึ่ง
ดูแลยากนี่บ่
จักน้ำเพิ่นแน่นี่ข่อยบ่ได้ดูแลน้ำเพิ่นข่อยมาเก็บ
ได้ขายดีอยู่ครับผักมัน เป็นราคาครับปีนี้เนาะ
ช่วงนี้กำลังได้ช่วงนี้
โอ้ ก็งามอยู่ครับนี่
ทุกเทื่อมันจะงามกว่านี้เด้อันนี้เพิ่นบ่ค่อยได้ เรื่องหลาย คนกินเบิด
ถือว่า ดีแล้วครับนี่รุ่นนี้แต่ เรื่องถั่วครับผม มันบ่คือกันนะครับ บางที่ก็ไปถ่าย สวนถั่วแล้วถ่ายอีกก็ มันก็บ่คือกันนะครับผมคนละปีกันก็ ความต้องการของตลาดก็บ่คือกันครับ
ยามแล้งเพิ่นดูแลเพิ่นจะงาม ยามนี้เพิ่นเวียกหลายเพิ่นค่อยดูแลปานใด
ครับผม
อันนี้มาเก็บให้เพิ่นซื่อๆบ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นจ้างมาเก็บ
ครับ ลงแปลงอยู่ห่างกับบักโม่บ่นี่
บักทั่วคือกันแหละ
บักถั่วเนาะ ปลูกถั่วก็ขยันเก็บครับขยันเด็ดครับผม ครับผมก็จะได้ลาเพิ่นไปผมก็จะกลับบ้านแล้วครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ